ด้านบนมีไฟตรงนี้ สภาพยังสวยอยู่ ไม่ได้ถึงสวยหรูสวยขาดแต่สวย เดี๋ยวหยิบให้ดูทั้งใบนะครับ อันนี้หกพินต่อไฟ แล้วก็คลิปนี้ frame rate จะได้น้อยหน่อยนะ เพราะผมเอามาเล่นที่ สอง เค แล้วก็เล่นเกม Six Day เกมโหดๆอ่ะ ตามจริงเอ่อไม่แนะนำให้ใช้ หนึ่งหกห้าศูนย์ เล่นนะครับ อันนี้ปรับ low หมดนะ ถ้าเกมนี้นะ หมายถึงเกมนี้ แต่ผมติดอยู่ ติดใจเกมนี้อยู่ เนี่ย สอง เค ถ้าเล่นที่ หนึ่ง เค ผมลองไปแล้ว ปรับ low โอเค เล่นได้ แต่ก็ยังไม่ หกสิบ เฟรมนะ ห้าสิบ นิดๆ บางทีก็ตก เนี่ย ตอนนี้ปรับ low หมด off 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 เอ้ย off off low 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 VSync เปิดแล้วก็ Unlimited จะเฟรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะได้ตามนี้ แต่ถ้าซื้อไปเล่นเกมเบาๆหน่อย เช่น Dead by Daylight เอยหรือที่เบากว่านี้ พับ จี อ่ะ พับ จี ก็น่าจะเบากว่านี้ เนี่ยจะกินกว่าเยอะอยู่ไหม ต้องไปลองดู Recommended ไปไปตึกนู้นทำภารกิจ จะได้ประมาณนี้ครับ ปรับโล สี่สิบกว่าเฟรม หิน หินไม่มีรอยหยัก ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะ หินไม่มีรอยหยัก แสงไม่ค่อยสะท้อน ก็มาดิ ปรับโลก็สู้นะเว้ย ปรับโลไม่ใช่ไม่สู้นะ สู้หมดอะแทรกมุมไปไม่ได้นะ เดินอ้อมก็ได้ ทำไมมาแต่ละทีฉากมันเปลี่ยนวะ บางทีตึกก็เป็นอย่างนี้ บางทีตึกก็เป็นอย่างนี้ มันสุ่มสร้างเหรอ เดี๋ยวเล่นเสร็จเอาใบนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็เอาลงขาย หยิบให้ดูทั่วทั้งใบ จริงๆมันก็สวยแหละ ด้านหลังตรง back ไอ โอ panel อ่ะ ที่เสียบพอร์ตอ่ะ มีรอยนิดหน่อยแค่นั้นเอง นิดนึงนิดนึง แต่อุณหภูมิดีจัดเลย อุณหภูมิ ห้าสิบแปด องศา พัดลมหมุนแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ โอ้โห เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนแบบเย็นๆ อ้าว ตันอีก ใช้เล่นกับ Gen สิบเอ็ด เนาะ บอร์ดใบนี้ บอร์ดเป็นบอร์ด Prime ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค อาร์ สองจุดศูนย์ ประกันอย่างยาวเลย ประกันจาก ASUS Thailand แต่ในคลิปนี้ไม่ใช่ตัวเด่น ตัวเด่นเป็นการ์ดจอนะ ยิงขาเลย ยิงผ่านรูเลย ไอ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค วิ่งอยู่ สี่พันเก้าร้อย บางทีก็ ห้าพัน มองไม่รู้เรื่อง ชึบปึ๊บ บ้านหลังนี้เปล่าวะ ใช่ใช่บ้านหลังนี้ โอ้ย เฟรมเหลือแค่นี้เลย โอ้ย อ้าย ก็ถ้าเป็นรุ่นนี้หรอ แนะนำให้เล่น หนึ่ง เค ดีกว่า เล่น หนึ่ง เค นะ โอ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย เล่น หนึ่ง เค Full เอช ดี ไป หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี น่าจะเพลินอยู่ ใน ในการลงทุนที่ไม่มากมายย่อมเยา อืม รายละเอียดเกมนี้เยอะนะเนี่ย ดูดิ ห้าสิบ พี สั่นเลย แสดงว่าไอ้ หนึ่งหกหกศูนย์ ผมเคยเอามาเทสยัง เกมเนี้ย จำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่จำได้ว่า หนึ่งหกหกศูนย์ แรงกว่าเยอะอยู่ ต้องมันจะมี หกสิบ Super กับ หกสิบ ที ไอ อ่ะ หาทางขึ้นอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ยเพื่อนตาย เพื่อนตายแล้ว
Ambush is clear. Bad guys are bugging out.
ขึ้นบันได บันไดอยู่ไหน ชักไปดิ ชักกระตุก ไม่เจอบันไดว่ะ ออกบ้านดีกว่า อ๋อ นี่บันได ว่าผมจะเล่นแค่ตาเดียวนะคลิปเนี้ย ผมไม่ไหวอ่ะ เฟรมมันตก ถ้าผมม้อยตานี้ก็ดูการ์ดจอกันเลย เพราะสุขภาพการ์ดจอโอเคแล้ว ก่อนหน้ามาเล่นก็นั่งเฟอร์มาร์กการ์ดจอใบนี้อยู่อ่ะ ปื๊ดปื๊ด เฮ้ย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  แต่จะไม่ยอมแพ้แม้ว่า frame rate จะตก จะตั้งใจ จ้าเอ จ้าเอ โอ้ย โอ้ย ไม่ ฉันไม่ยอม โอ้ย เพื่อน นี่เพื่อนป่ะเนี่ย เพื่อนโผล่มาจากประตูที่มีศัตรูได้ไงวะ ยังไม่ตายครับ ใครรู้เนี่ยผมด้อง ยังไม่ด้องหรอก อุ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย มันมืดเหลือเกิน โอ้ย ใครยิงวะ มึงยิงทะลุกำแพงเหรอ นี่ไง ยิงทะลุกำแพงเหรอไอ้หนู ลงไปตรงนี้ ไม่เอาลงบันได ตรงนี้หมดแล้วมั้ง ไปเลยเพื่อน เอ๊ะ อ๋อ สอง เค นะครับ สี่ เค ไม่เคยนะครับ โหดจัดแค่จอก็ หนักแล้วอ่ะ และ resolution อย่างโหดอ่ะ จ๊ะเอ๋ มีข้างลงข้างล่างได้ด้วยว่ะ เอ่อ ลองลงไปดูไหม นี่คือที่ไหน ทางตันเนี่ยจำได้เคยมาแล้ว เอ๊ะ มันกว้างขึ้นเว้ย มันเก็บอะไรไว้ในนี้ ไหน
Basement's empty.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นปีน ไม่มีอะไร เสร็จแล้ว หลังนี้จบ เอ๊ะ ทำไม reload ไม่ reload วะ ทำไมมันไม่ reload อ่ะ กด R แล้วอ่ะ หมดแล้วหมดเลยว่ะ เหลือสิบนัด ไป ขึ้น ไปบ้านอื่น บ้านนี้ ต้องหาทางออกก่อน เล่นธรรมดายังมึนเลย เล่น เอฟ พี เอส ตกยิ่งมึนใหญ่เลยเนี่ย อ๋อ ช่วยด้วย แต่เพื่อการเทสคอม เราจะสู้นะครับ ทางที่จะต้องไป ตรงไป ทางนี้ แล้วตรงไป ไปเลยเพื่อน ตามมา โอ้โห น่าอะไรวะน่ะ อุ้ย โอ้ กลับกลับเพื่อนกลับ กลับก่อน อย่าตามมา โอ้ย อย่า ช่วยด้วย ช่วยหน่อย
Stay with me, bro. I'll patch you up.
พัดลมหมุนนิ่งเงียบเสียงเบา นะถอดหูฟังฟังก่อน เบาเสียงเบา โอเค น่าใช้ น่าใช้แบบย่อมเยาอ่ะ ไม่เล่นเกมโหดๆจัดๆ เมื่อกี้มันเต็มเลยมันไปไหนหมดแล้ววะ หมดแล้ว เอาทำไมคราวนี้เติมได้แล้ววะ ติดนัดสุดท้ายเหรอ เข้ามาเลย นี่แหละ หมดแล้ว เติมทำไมเติมไม่ทีละเจ็ดนัดเองวะ เหลือสี่ คืออะไรวะเนี่ย ทำไมเหลือสี่นัด ทำอะไรผิดวะ ไม่รู้เว้ย เข้าไปก่อนแล้ว เฮ้ย ทำไมมันอยู่นั้น อย่าบัง จะบังทำไมเนี่ย ปืนเจ๊งเหรอ ได้สามนัด อะไรวะ สามนัดหมดแล้ว เติมอีก ได้หนึ่งนัด อะไรอ่ะ ทำไมน้อยจัง มีหนึ่งนัดให้เราไปสู้กับใคร เปลี่ยนดีกว่า ไม่ใช้แล้ว ใช้นี่ดีกว่า เข้ามาเพื่อน เข้ามา
Kitchen, clear. Kitchen, clear.
ข้างบนมีทางขึ้นเปล่า บันได ปีนไปทางนี้ เอ๊ะ ย่องไป ตัน ไม่มีอะไร เตะ อ้าว เลือกเตะทำไมเป็นดึงอ่ะ ส่องอะไรกันวะ
Cover the window. Kitchen, clear. Gather up.
เฮ้ย บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่ทางนี้ ขวา ทางขึ้นทางนี้ เอาตัน ออกประตูไป ไอ้นี่ เตะประตู เตะเองก็ได้ ไม่ต้องสนใจ เอ้า ไม่เตะอ่ะ อะไรวะ นี่บันไดอยู่ตรงนี้ ขึ้นไป โอ้ย จ้ะ ไม่เจออะไรเลย เอ้า ไม่มีอะไรเลยว่ะ ผ่านแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยว อืม ตึกนี้ไม่มีฮะ ตึกนี้
Push to the south.
ไป ตึกต่อไป ไป
Face southwest. You got it. I'm on it. Hey, kid, it's on me.
ตามฉันมา ไหนวะ เออ ตรงไปหันซ้าย ทางนี้ โอ้ย ภาพสั่น มันอยู่ในนี้หรือเปล่า ในนี้มีอะไรไหม
It's southwest of us.
เข้าไปเลย
Where's that fire coming from?
มันอยู่ข้างหลัง ตันเว้ยเพื่อนออก ออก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  บ้านหลังนี้เหรอ ไม่มีงั้นก็เหลือแค่สองหลังสุดท้ายตรงนี้กับตรงนี้ ไป ออกไปเลี้ยวซ้าย ตามข้าพเจ้ามา เปิดประตูนี้ได้ปะ เอาระเบิดวางเล่นๆ
That was an R P G! And it must be nearby!
มีรูให้ไปแต่เราจะไม่ไปเราจะวางระเบิดเล่นๆลบ
Fire in the hole! Fire in the hole! Target southwest.
ไฟในโฮไฟในโฮไฟในโฮ ปุ่ม ไปออกซ้าย หลังนั้นปะ ใช่หลังนั้นไป
Need security to the southwest. Copy.
Sure thing.
Five three, they hit our track! Requesting support!
Roger. Sending in another track. Stand by.
นี่ไง
Reloaded! All set. Hey, you're with me.
Roger that.
E T A three mics.
เข้าไป
Contact! Hallway! Back out!
อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเอาไปเลย
Stay with me, brother.
Empty! Where's the fire coming from?
Watch out!
Reloading! Watch west! Here I go!
Hi! Back online!
Fall in!
Roger that.
มา อุ้ย กูยิงอะไรอยู่วะเนี่ย ตายไปเลยเพื่อนนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนเลยอ่ะอยู่ด้วยกัน คนให้ทั่วก่อน
Spartan three, we've got a store of heavy weapons here.
เฮ้ยโอ้โห
Blow the shit out of it.
แก ข้าจะระเบิดของของแก
We got fucking weapons and shit in here!
แม่
E T A one mic.
ทำลายของของมัน
C four set, get out of the building!
ปืนต่อต้านอากาศยาน ลบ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 ซีโฟมา
Nothing in the hallway.
ตึม
We got weapons stashed over here!
ตึม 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 มันมันไม่ตึมวะ โอ้ย ไอ้ฮาก็ยังแรงกว่าที่คิดอยู่ดีขนาดนี้เอามาตั้งไกล ต้องหนีให้ไกลกว่านี้ มันระเบิดแรงมาก ไม่ไหว ออก มึน เกมนี้ก็ได้ได้เฟรมประมาณนี้นะครับ และผมก็ไปปรับ หนึ่ง เค ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามีตัวแปรอื่นๆที่เซตเอาไว้ ไม่งั้นก็จะไม่ได้ภาพที่เป็นแบบนี้ เออ คือมันทำไว้เพื่อสิ่งนี้อ่ะ ดูงานเฟอร์มาร์กกัน ไหนดูดิ ไอเนี่ย นี่ตอนนี้ใส่ เอส เอส ดี ไปแค่สองลูกนะ นี่ นี่ เอ็ม ดอท ทู ใช่ไหม แล้วนี่ก็ เอาเฮ้ย หายไปไหน แล้วนี่ก็ลูกเล่นเกมใช่ไหม ขี้เกียจใส่เยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวใส่เยอะตอนเมนบอร์ดเป็นตัวเอกก็ใส่เยอะ ใส่เพิ่ม มี Resident Evil มี Divinity ดู Resident Evil ปะว่าได้ประมาณไหน Resident Evil กับ Fallujah Fallujah น่าจะโหดกว่า มีไทยด้วยเว้ยอ้าวว่าจะเข้าเฟอร์มาร์กลืม เข้า Resident Evil เฉยเลย อยากรู้ไงว่า Resident เนี่ยได้เท่าไหร่ นี่แหมทีเข้า Resident เนี่ยเป็น หนึ่ง เค แล้วดิดิพอเป็น หนึ่ง เค ไอ้ capture ผมมันแคปที่ไหนแล้วมันไม่แคป เดี๋ยวผมปรับเป็น สอง เค รอแป๊บหนึ่งนะ ให้ภาพมันเป็นอย่างนี้ไปก่อน เนี่ยมันมีตัวแปรนู่นนี่นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวดูนะ พอปรับแล้วหายอ่ะเนี่ย สมมติจอจอนี่ปกติอยู่ใช่ป่ะ จอนี้ปกตินะ ต้องปรับเป็น สอง เค ก่อน ไอ้นั่นถึงจะยอมรับ ยอมรับสัญญาณที่จะส่งเข้าไปอ่ะ เนี่ยเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยหนึ่ง หนึ่ง เค กดเป็น สอง เค เดี๋ยวดูนะ กดอะไรตกลงวะ ปึ๊บ yes ปึ๊บ ไอ้น่ามาแล้ว yes ไอหาไม่มา ตายแล้วทำไมไม่มาวะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยทำไมไม่มา อ๋อ เฮิร์ตไม่ไอ้นี่ เฮิร์ตเดี๋ยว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 มา เดี๋ยวมา ต้องร้อยยี่สิบด้วย เออ เอาถ้าสมมติร้อยยี่สิบแล้วเล่นเป็น หนึ่ง เค ได้ป่าวะ หรือมันเป็นที่เฮิร์ตปะ มันจะเอาไม่ได้ว่ะ ต้อง สอง เค ร้อยยี่สิบว่ะ อ่ะ สอง เค ร้อยยี่สิบ อ่ะ ได้ แล้วทำไมเมื่อกี้ หนึ่ง เค มันดีดกลับไป ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตเองเหรอ ไม่เข้าใจ แรมมีแค่ สามจุดสองเจ็ด ก็ลดไปดิ ลดการใช้งานไป Preset เอาเป็น balance อุ้ยแดงเลยไม่ได้ไม่ไหว เออ recommended ต้องลดอีกนะเนี่ย ไม่ไหวนะเนี่ย ลดดิ อ่า ศูนย์ <laughs> Texture Quality ศูนย์ เอาศูนย์ก็เล่นได้วะ ก็เล่นศูนย์ ไหนดู นะ พอเล่นเกมที่ไม่กินสเปคหนักๆ ก็จะเบา เบาลงเลยเห็นไหม เล่นฉากนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็เล่นตัว เอด้าเท่ นี่มาดูกันเกมนี้ กินสเปคน้อยกว่าเป็นยังไง ซิลิโคนนี่ต้องทาเยอะกว่านี้นะเนี่ย ไอ ไอเจ็ด เดี๋ยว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 เลื่อนในนี่ก่อนแป๊บนึงนะ เออ เดี๋ยวต้องทาเยอะหน่อย ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด แม่งโหด เนี่ยภาพก็จะได้ประมาณนี้ เฟรมก็ประมาณนี้ เล่นได้ไหมเล่นได้นะ เออ นี่ไง ตายให้หมด กดอะไรไอ้นี่วะ เฮ้ย ลบได้ นี่เห็นไหม นี่ปรับเพิ่มยังได้เลยนะ แต่มันจะกิน วี แรม หน่อยนึง แต่ถ้าเล่นแค่นี้เฟรมดีเลย ความโหดของเกมแต่ละเกมมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอ่ะ มันแตกต่างกันแบบ บางเกมก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง บางเกมก็เปิด frame gen ได้ บางเกมก็เปิดไม่ได้ อย่าง Cyberpunk อะเปิดได้ อย่าง Fallujah เปิดไม่ได้นะ ต้องใช้ ดี แอล เอส เอส เล่น โอ้ย มา นี่ เจอปืนสั้นสถานภพ reload ยังไว้ ใครจะมาอะไร ยิงตายห่าหมด เอา เอาเอด้าลงมาเล่นใน Fallujah จะเป็นยังไงวะ มาดิ มาดิ Resident ภาคใหม่จะมายัง ผมชอบ Resident Evil นะ มีเสน่ห์มากเลย โอ้ย ไอ้กะโหลกตีหัว ยิงเป้า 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 อ่าโอเคครับ ประมาณนี้ โอ้โห ไอหมูมาแล้ว หมูเอาไปเลย เอาเออ หมูมึงโดนเนี่ย ตายไหมล่ะ ตายไหม ตายไหม control เตะอะไร เตะอะไร อืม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  อืมอืมโอ้ยเหนื่อย ประมาณนี้นะจ๊ะ ออก อย่างอื่นก็ปรับตามที่ตัวการ์ดรับไหวนะครับ อันเนี้ยอาจจะแบบเพิ่มก็ได้ เพิ่มเนี่ยเอาเพิ่ม motion blur ไม่เพิ่ม เนี่ยปรับเอาแสงไฟปรับเพิ่มปรับ on แต่ตรงนี้กดแล้วมันจะเป็นเตือนว่าเป็นสีส้ม อันนี้ สิบหกเอ็กซ์ ได้ ก็ต้องลองดูว่า สิบหกเอ็กซ์ แล้วเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปมาดูค่าสถานะของ การ์ดใบนี้กันว่าน้อง สถานะ status เป็นเช่นไร เมื่อกี้เปิด FurMark อยู่ไปไหนแล้ววะ ปิดนี่ก่อน ตื้อดูกันเถอะนะ อ้าว เมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลยหายไปไหนแล้ววะ ทำไมเปิดไม่ได้แล้ววะ ผมไม่เปิดอีท่าไหนวะ มันหายไปแล้วอะ ไม่เป็นไร เปิดในนี้ก็ได้ เอ๊ะ เดี๋ยว FurMark FurMark ผมมัน hang เหรอ เดี๋ยว FurMark ไปใส่ไว้ในนี้ดิ อะไรวะ พอใส่ในนี้เปิดได้ เปิดตรงนี้ดิ เปิดตรงนี้ไม่ได้ แต่เปิดในนี้ได้ เนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเว้ย ก็คืองง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ได้อยู่ดี ตรึง หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือ FurMark สองจุดห้า เลย เป็นงานจาก เอ็ม เอส ไอ จี ดี ดี อาร์ ห้า Samsung Bus Width สองร้อยยี่สิบแปด Memory Size สี่ กิก แล้วก็ค่าอื่นๆตามนี้ครับ งานก็ดี ถือว่าสวย ลงขายเลยดีกว่า อืม ลงขายเลยนะ โอเค ปิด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  ใครมองหา หนึ่งหกห้าศูนย์ ราคาย่อมเยาอยู่ก็ใบนี้ครับ นี่หน้าตา พัดลมจะหมุนเมื่อถึง หกสิบสาม องศา เท่าที่ เท่าที่จำได้นะ เท่าที่สังเกตด้วยตา มันจะหมุนตอน หกสิบสาม องศาใบพัดเนี่ย มีไฟข้างบนหัวตรงนี้ ถ้าคอมไม่เปิดไฟไม่ติด ต่อให้เสียบปลั๊กไฟไว้ เปิดปลั๊กไฟไว้ แต่ว่าคอมไม่เปิดไฟไม่ติด อุณหภูมิก็ดี แต่ ไอ เจ็ด เนี่ยต้องทาซิลิโคนเพิ่มเป็นตัวนี้โหด เพิ่งมาใหม่ เอาไว้ test Gen สิบเอ็ด ค่อนข้างแรงจัด พอแรงเสร็จบูตไปห้ากิก อุณหภูมิมันก็ขึ้นไง แต่ก็ยังอยู่ในในการควบคุมของผมได้ สบายๆ ทาเยอะหน่อยก็จบแล้ว บอร์ดเดี๋ยวไว้ test เป็นตัวเอกทีหลังนะ คลิปนี้เอาแค่การ์ดจอใบนี้ก่อนนะ โอเคนะ ก็เป็นการ์ดจอไม่หนามาก เห็นไหม จะมีความ slim หน่อยๆ จะมี heat pipe เริ่มเทิมเลย backplate ไม่มี ต่อไฟเพิ่มตรงนี้หก pin มีมังกรอยู่ตรงนี้ อัญเชิญได้ แต่ต้องมีดราก้อนบอลก่อนเจ็ดลูก Serial number นี้จาก เจ บี แต่เราจะอ้างอิงตรงนี้ เพราะว่ามันสวยดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองห้า นี่ อ่าง่ายเท่ ชัดไหม ตรงนี้ก็สวยแต่ไม่สุด ก็สวยแหละ แต่มีหน่อยหนึ่งรอยเล็กน้อย จะใช้งานดีครับ ด้านนี้สวย กว่าด้านนู้น ใบพัดสวย ข้างในใบพัดสวย ตัวน็อตยังสวย น็อตยังดูดีอยู่ข้างในเห็นไหม มีตรงนี้ที่ที่สวยน้อยหน่อย มันจะมีรอยนิดนึงเห็นไหม รอยขีดขีดเนี่ย จิ๊ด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  แต่ใช้งานดีครับปกติ ทุกรูใช้ดีหมด มีสามพอร์ต Display Port สอง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ผม test หมดทุกอย่าง เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วใบนี้ใครอยากรับน้องไปดูแล มังกร มากับอันนี้มังกรเงินกับธีมด้านหลังสีดำ ถ่ายรูปกัน หนึ่ง สอง แชะ เสร็จแล้ว ก็เป็นคลิปที่ frame rate ไม่เยอะนะครับ ไม่มึนหัวเลย ทีหลังเล่นเกมต้องเลือกแบบพอดีให้กับพลังการ์ดแล้ว แต่มันอยากเล่นนะเนาะ ปิดไฟได้ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้ะ อยากเล่นก็ต้องจัด ยอมเฟรมตก